วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาพพื้นหลังนะคะ ของโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ ที่ใช้ในการนำเสนองานนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาที่โปรแกรมเลยนะคะ ก็คือ PowerPoint นะคะ สองพันสิบสาม ก็คลิกเข้าเลยค่ะ ซึ่งจะสอนควบคู่ไปกับการใช้โปรแกรม Zoom จอภาพนะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ติดมากับ Microsoft Windows นะคะ เป็นโปรแกรมเล็กๆนะคะ ที่เรียกชื่อว่าโปรแกรม Magnifier ค่ะ ที่สอนควบคู่กันก็เพื่อให้กับบุคคลที่แบบว่าสอนโปรแกรมกับให้กับนักเรียนหรือว่านำเสนอผลงานนะคะ ซึ่งมีการต่อจอภาพออกสู่โปรเจคเตอร์นะคะ จะทำให้มีภาพไม่ชัดเจนหรือว่าบุคคลที่อยู่ไกลๆหรือด้านหลังห้องเรียนนะคะ ไม่สามารถมองเห็นได้ไม่ชัดเจนค่ะ ก็เลยนำโปรแกรมนี้มาสอนควบคู่ไปด้วยนะคะเรามาที่โปรแกรม PowerPoint นะคะ แล้วก็คลิกเข้ามาเลยค่ะ งานหน้าเปล่านำเสนองาน ก่อนอื่นเราจะสอน สอนอการทำโปรแกรม PowerPoint ก่อนนะคะ การทำ background พื้นหลังนะคะ ในการใช้งานนะคะ อ่าเราจะก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาที่ออกแบบนะคะ ออกแบบภาพพื้นหลัง background นะคะ ซึ่งปกติมันก็จะมีธีมเป็นรูปแบบอัตโนมัติให้นะคะ ก็เราสามารถคลิกเลือกได้เลยก็ได้ค่ะ แต่วันนี้จะมาสอนการนำภาพพื้นหลัง background พื้นหลังจากรูปภาพหรือว่าตามที่เราต้องการนะคะ เราก็มาที่จัดรูปแบบพื้นหลังนะคะ ให้เราคลิกที่ จัดรูปแบบพื้นหลัง เราจะใช้โปรแกรม Magnifier นะคะช่วย เดี๋ยวจะมาอธิบายการใช้งานของโปรแกรม Magnifier อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องรอสักพักหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ ใน ในการ โปรแกรม Magnifier ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ ในการเปลี่ยนภาพพื้นหลังนะคะ หรือ background นั้นก็จะ มีหน้าตาประมาณนี้นะคะ เราก็จะ มี มี เมนูเพิ่มเติม เติมแบบทึบไล่สีอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเราจะเลือกเป็นการเติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะคะ โดยที่จะแทรกไฟล์นะคะ ข้างนอกมาเป็นภาพพื้นหลังให้นะคะ เราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการมาเลยค่ะ ที่จะใช้เป็น แบ็คกราวด์พื้นหลังนะคะ เราก็เลือก เราก็กดแทรกไปเลยนะคะ ก็จะได้ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถปรับ ความโปร่งใส ใน รูปภาพนั้นได้นะคะ เราสามารถออกแบบได้เลยค่ะ เราก็คลิกเข้าไปดู ในการทำภาพพื้นหลังง่ายมากค่ะ ก็เราก็ ทำตามใจชอบเลยนะคะ อ่า ก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ คลิกที่ปุ่มนำไปใช้นะคะ ทั้งหมด อ่า นี่นะคะ นำไปใช้ทั้งหมด แล้วเราก็คลิกค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ การ แทรกภาพพื้นหลัง background ในการนำเสนองาน เราก็ออกแบบตกแต่ง ตาม เนื้อหา หรือ สิ่งที่เราต้องการนำเสนอได้เลยค่ะ จากนั้นจะเป็นวิธีการ สอนการใช้งานของโปรแกรม Magnify นะคะ ให้เราพิมพ์มาที่ สตาร์ทพิมพ์ว่า Magnify นะคะ M A G I N I นะคะ F I E R นะคะ Magnify ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่า ก็รอสักครู่นะคะ คอมพิวเตอร์ช้า ค่ะ โปรแกรม Magnify ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะ ออกมาในรูปแบบแว่นขยายนะคะ ลบก็คือจะเป็นการซูมเอาท์หรือว่าเป็นการซูมออกนะคะ เครื่องหมายบวกก็จะเป็นซูมอินเป็นการซูมเข้านะคะ แล้วแต่เราจะซูมนะคะ ก็จะทำให้ จอภาพมี มีการขยาย มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เราจะเอามันกลับออกนะคะ แล้วก็ซูมเอานะคะ ซูมออก ก็กดเครื่องหมายลบค่ะ ในการ ปรับขนาดนะคะ โปรแกรม Magnify ก็จะมี มาตรงที่นะคะ Views นะคะ ก็คลิกเข้ามาดู มันก็จะมี Full Screen หรือว่าจะมีทางลัดก็คือกด Control Alternate นะคะ แล้วก็ F นะคะ ก็จะเป็น กดเข้า Full Screen นะคะ เป็นทางลัดนะคะ แล้วก็จะมี เลนนะคะ เลนส์ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ จะเป็น ในเป็นแว่นขยายนะคะ ภาพ ที่เราต้องการดูนะคะ แล้วก็ Docket นะคะ ก็จะเป็นการแบ่งชั้นหน้าจอภาพนะคะ ขยายแบ่งชั้นหน้าจอภาพ อันนี้ก็สามารถปรับขยายได้ค่ะ ค่ะ ก็ไมโครโปรแกรม Microsoft นะคะ Magnify ก็จะมี option นะคะเพิ่มเติมในการปรับนะคะ ก็มี rate การขยายขนาดนะคะ แล้วก็ turn on color inversion นะคะ แล้วก็ follow the mouse pointer นะคะ follow the keyboard focus นะคะ have magnify follow the text insertion นะคะ point เราก็เลือกได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วเราก็กดโอเคค่ะ วันนี้ก็ขอ นำเสนอ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ มาเราจะลองใช้โปรแกรม Magnify นะคะ ในการซูมดูว่าเครื่องมือแถบเครื่องมือในโปรแกรม Microsoft PowerPoint เพื่อให้ เพราะว่าแถบเครื่องมือ หรือว่าปุ่มเมนูต่างๆ จะมีขนาดที่เล็ก ถ้าเรานำเสนอในที่มีคนเยอะๆ ก็จะทำให้เขาคนด้านหลังไม่เห็นไม่ชัดเจนนะคะ เราก็จะนำโปรแกรมนี้นะคะมาช่วยในการขยายดูนะคะ ก็ซูมนะคะจะทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะลดก็กดเครื่องหมายนี้ออกไป ลืมก็จะเป็นกรอบแว่นขยายเฉพาะส่วนนะคะที่สำคัญที่เราอยากจะให้ดูค่ะนี่นะคะแล้วก็กดให้มันเยอะๆให้ชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วก็กดซูมอินเข้าไปนะคะ Docket ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นการแบ่งชั้น ในการดูหน้าจอนะคะ จะเห็นความแตกต่าง ก็ประมาณนี้ค่ะ กลับมาที่ Full Screen เหมือนเดิมนะคะ ก็หวังว่าในการสอนครั้งนี้นะคะ จะช่วยเป็นช่วยในเพิ่มเติมสำหรับการสอนง่ายๆ ให้บุคคลที่เรียน เรียนหรือว่าวางรายงานการนำเสนอด้วยนะคะ จะมีความเข้าใจและชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ